Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Yeah, I just bought the Kenny about a million options, so the stock and I stop doing agreement. I rock arenas, bringing the peace. I'm bumping that park in the car, pretending I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they want me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Uh.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip. I'm off a fifth, I'm a rich.
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์การช่างส่งมอบงานติดตั้งหลังคาตู้ทึบมีประตูเปิดได้รอบด้านให้ลูกค้าค่ะ คันนี้ใส่รถ Suzuki Carry ตัวใหม่นะคะ ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นตู้ทึบความสูง สอง เมตร ไว้จากพื้นกระบะค่ะ มีประตูเปิดได้รอบด้านนะคะ เป็นประตูเปิดปิด สอง บานค่ะ ภายในตู้กุด้วยตะแกรงเหล็กกันกระแทกนะคะ พร้อมทำสีขาวภายนอกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายนอกหลังคาค่ะ หลังคาคันนี้นะคะทำเสาขึ้นมาสี่ต้นเพื่อที่จะวางหลังคาบนเสา แล้วก็สามารถเปิดฝากระบะได้รอบด้านนะคะทำให้เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถขนย้ายของได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคาตู้ทึบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมาที่เซ้นซ์การช่างได้ค่ะ ทุกชิ้นงานของเรามีรับประกันน้ำรั่วซึมให้ลูกค้า สอง ปีนะคะ เซ้นซ์การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ